บัติไม่ควรซ่องเสพ เพราะยังเป็นธรรมอันเลวเป็นของเลวเป็นของชาวบ้าน ไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ให้เว้นทั้งสองสิ่งนี้แล้วดำเนินทางสายกลางที่เราเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งได้แก่มรรคมีองค์แปด นั่นก็คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ ทั้งแปดสิ่งแปดอย่างนี้เป็นเครื่องดำเนิน ทางสายกลาง แล้วพระพุทธองค์ก็ยังตรัสถึงเรื่องของอริยสัจสี่ที่พระองค์ได้รู้ได้ตรัสรู้ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ก็คือความลำบากกายลำบากใจ สมุทัยก็คือเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธก็คือความดับทุกข์ เหตุที่เกิดทุกข์ก็คือตัณหา ถ้าอยากจะพ้นจากความทุกข์ก็ให้ดับตัณหาเสีย นั่นวิธีการดับตัณหาก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ซึ่งพระองค์ได้รู้ได้เห็น เพราะพระองค์แสดงแล้วท่านพระโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็คือรู้ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งห้าท่านนั้นพระโกณฑัญญะเป็นผู้รู้คนแรก